โอ้ยอีแม่เสียงหัวเราะ
ว่า สิเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วเนาะ
สวัส บ่บ่พอเรียนสวัสดีจ้าพอดีจะมาตามแนวทางตัวเลขกับพอเรียนเนาะค่ะพอดี
เออ
พอเรียนเพิ่นมีสูตรหวยคำนวณกับความฝันเพิ่นพ่อเป็นจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่
งวดงวดนี้ก็ที่ว่าคันมันออกตรงๆคือเก่ามันเดี๋ยวเก้าสองห้าเท่านั้นแหล้ว
เก้าสองห้า
อืม
เอาเดี๋ยวพ่องวดว่างหันเด้งวดว่างหันเป็นจั่งใดเว้าสู่ฟังก่อน
งวดว่างหันก็
บ่กลับแล้ว
ซื้อสิบเจ็ดกับแปดสิบเอ็ดบ่กลับ
บ่ได้แนวได้มาแต่ไสจ้ะพ่อ
<laughs> อยู่ในถ้วยกับของเหลว
เฮ็ดสูตรคำนวณเจ้าของเอง
เลขคำนวณเจ้าของนี่แหละ
แต่ซื้อเลขบ่กลับตับแตกเขาว่า
อันนี้อันไอ้ตัวตรงมันตะเกาตะเกาคันมันเคยออกมันก็ออกเก้าสองห้าแต่ว่าเก่งได้นั่น
สูตรนี้มื้องวดนี้เด้เนาะพ่อ
อืม
เออเก่งได้นั่นแปดหกแปดมีเท่าไหร่ว่าสิซื้อให้เบิดเลย
แปดหกแปดเก่งออกมาแล้ว
เก่งออกมาแล้ว
แปดหกแปด
เออ ว่าสิซื้อให้มีเท่าไหร่ว่าสิซื้อให้นั่นโลดงวดนี้
มื้อ มื้อวานไปจุดธูปก็ได้แปดหกห้า
อ่าแปดหกแปดว่ะ
สองตัวเด้อค่ะพ่อแนวทางงวดนี้ให้แหน่สองตัว
ถ้าตั้งสองตัวก็หกแปดแปดหกเนี่ย
คู่เดียวนี่บ่
คู่เดียวนี่
เอาส่ำนี้หนึ่งบ่
มันแต่ว่ามาเลขเลข
เอาคักๆให้แหน่นะ
เลขมันมาคู่มันมาสามตัวได้เลขงวดนี้
ค่ะ
มันมาแปดแล้วก็แปดหกแปดมันมาได้แปดแล้วมันว่าที่แรกก็แปด
ค่ะ
ต่อไปต่อเจงลงมาอีกก็ได้แปด
ค่ะ
เจงลงมาอีกก็ได้หก
ค่ะ
ก็เลยว่ามันได้สามตัวสิแปดหกแปดแปดแปดหกหกแปดนี่แหละเนี่ยคิดไว้อยู่งวดนี้
แปดหกแปดแปดหกหกแปด
อืม
เก่งออกมา
คันละคันว่าเลขล่างก็สิสองแปด
เด็กล่างสองแปด
เออเลขล่าง
สองคู่เท่านี้
เท่านี้แหละเลขบ่ปล่อยหลายเลยเลขกัน
ค่ะ
เพอแต่ละเที่ยวบ่ได้ปล่อยหลายเที่ยเด้
แล้ว เฮ็ดเลขออกมาแล้วได้เอาไปเสี่ยงฝันบ่พ่อ
บ่ฝันงวดวังหันงวดนี้บ่ฝันงวดวังหันฝันว่า ไปหาปลาไปหาปลาเพิ่นได้แต่ปลาน้อยได้ปลาแต่ปลาเขปลาซิวปลาหยังว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเลขน้อย
พัน เออ มันพันเอาหวิงน้อยๆนึงไปตักเอาวังหัน
ค่ะพ่อ
ก็สิบ่ได้เลขก็สิบ่ได้เงิน
อ๋อ
<laughs>
แต่งวดนี้เก่งออกมาแล้วบ่ฝันหยัง
บ่ฝันหยังงวดนี้
ค่ะพ่อ
มันสิ
สรุปเลยคือแปดหกกับแปดสองนี่บ่
เออเท่านี้ล่ะอยากให้เรียนแปดหกหกแปดนะเลขบน
เลขบนติพ่อแต่เลขล่างมันสิเป็นแปดสองสองแปด
อืม อืมเลขสองสองแปด
อืม
สุเทียมันแต่งวดนั้นมันออกสามตัวมันออก มันออกสองสองห้าแปดออกเบิดทั้งสามตัวงวดนี้
ค่ะพ่อ
อืมงวดนี้งวดวังหันมันได้หนังหกสองหกหนึ่งแปด ก็สิซื้อ
หกหนึ่งแปดไปซื้อตัวใดบาดทีนี้
ก็ซื้อสิบแปดโอ้ซื้อแปดสิบเอ็ด
ได้เก่งมาได้หกหนึ่งแปดแต่ไปซื้อแปดสิบเอ็ด
เออ
โอ๊ยเนาะ
<laughs>
อีพ่อก็ได้เว้าให้อยากหัวอีกแล้วบัดนี้
งวดนี้คันมันออกคือของวังหันมันก็สิเก้าสอง เก้าสองห้าห้าสองเก้าเก้าสองห้า คันมันออกคือวังหันก็สิเล่นเก้าสอง
ค่ะ ค่ะพ่อ
กับสองห้าเท่านั้นคันมันออกคือวังหัน
อ๋อ
<laughs> ปล่อยให้ลูก
สองสูตรเนาะ มันมีสองสูตรแม่นบ่นี่
ปล่อยให้ลูก อยู่สวีเดนได้เงินเท่าใดละหมื่น เขาปล่อยส่งมาให้เทื่อละพันสองพันได้เงินหมื่นกว่า
ลูกพ่ออยู่สวีเดนถูก ถูกอยู่เรื่อย
ซื้ออยู่แล้วเขาถือทีละ ห้าหมื่นหกหมื่นอยู่แล้ว
เขาซื้อกลับพ่อซื้อบ่กลับ
เออ
พ่อบ่ต้องซื้อดอกปล่อยให้แต่ลูกพ่อก็พอแล้ว เพิ่นก็ซื้อเพิ่นก็ส่งเงินให้ใช้คือเก่า
เขาบ่ซื้อเดี๋ยวนี้ก็สิซื้องวดว่าหั้น
อ๋อ
เขาบ่ซื้อคือบอกกูบอกกูซื้อซุบ่ซื้อกูซื้อกันนะว่าซั่นดอก
ค่ะ
ก็เลยไปทางใหม่
<laughs>
<laughs>
เอาเนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเด้อพ่อเด้อ เดี๋ยวสิสรุปเลขก่อน เนาะค่ะ พ่อเรียนเพิ่นก็สิให้เบิ่งสูตรของเพิ่นเนาะค่ะ ที่มาของตัวเลข
มันคือหลายแท้น้อ
ฮ้วยคือฮ้องคือโฮแท้
ร่างศูนย์หนึ่ง
พ่อ
เลข
พ่อเฮ็ดหยังน่ะ
บนสิบแปด
เลขสองตัวก็ติ
อ๋อ สี
งวดก่อนนี่เข้าบ่เลขตุศักดิ์
เขา
แม่นบ่เราเอามาซื้อคือบ่ถูก
อ่าฮะ
สิบสอง สิบสองตัวร่างหนึ่งสองสาม
หายเขียนให้บ่หลายตัวดอก
เอาเน้นๆเลยพ่อ ถ้าแม่ฝันแม่นแม่ก็ลองไปเสี่ยงฝันเบิ่ง
เอานี่ล่ะมีเท่านี้เลข
ค่ะ ไสพ่อนี่บ่ นี่ลายพ่อมือพ่อเรียน
อืม นี่ล่ะมีเท่านี้ล่ะเลขนี่นี่นี่ นี่ตัว
มีส่ำนี่
เออตัวนี้ก็ซื้อแล้ว
เอาส่ำนี้พอแม่นบ่พ่อ
ส่ำนี้พอเลย ถือทั้งบนทั้งล่าง
ส่ำ เด่นตัวใดพ่อ
เด่นละละสองแปดละ
ไสพ่อสองแปด
โอ้ลบแปดสองแปดบ่ได้เขียนลงหั่นเนาะ
บ่บ่
สอง
ตัวเด่นสองสามเท่าห้า
เออ พ่อ พ่อไปขีดสองสามหั้น
สองสามก็ถูกแล้ว
เอาสองสามมาไสอีกบัดนี้แม่
อ๋อเอามาแตะหมองมันพุ่นล่ะ
มีหม้องสองสามมีที่มา
อืม
สองสามนี่ยังบ่มี อั่น หม้องใดให้เดะนี่
สองแปดที่แปดสองเนาะ
กลับเอาโลด เอาวงกลมให้อยู่นะ นี่เอาแดงๆจึ่งครึ่งเลยเอา
โอ้ยก็สิบ่เห็นอยู่บ่
เอาบ่แดงๆจึ่งครึ่งค่ะ เอาเพื่อความมั่นใจกับ แฟนช่องเนาะ
ไอ้ บน ขีดสองหก ห้าหก
<laughs>
เอาล่าง
ตรงซื้อพ่อแน่นอนเนาะ นี่เด้อค่ะ เลขพอเรียน
บน
พอเรียนก็ให้ เก้าสองห้า
สองเก้า
สองตัวก็ให้เก้าสอง ห้าหก
เด่นบน
เอาแปดหกแปดพร้อมเนาะพ่อเนาะกับสองสาม
ผิด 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 ผิด
พอเรียนเพิ่นก็เน้นให้ที่แปดสองสองแปดเด้อค่ะ
มักเลข
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยวางมันเข้าคักๆนี่บ่มาหาเนาะ
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นแนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่ง
เนาะแม่เนาะ
อืม
รัฐบาลเนาะค่ะ
เอ้ยฟังเฮาเข้าคักๆบ่มีผู้มาหาเฮาเนาะ
นี่ก็เป็น
อืม
สูตรหวยคำนวณของพอเรียนเองเด้อค่ะ
ฟังหันข้อยถูกคุงวดเด้องวดขึ้นหลัง
นี่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอไว้ค่ะ เลขของพอเรียนเพิ่นก็เด่นที่ให้ เด่นให้เก้าสองห้าเด้อค่ะ ตัวรองก็เป็นแปดหกแปด สองตัวพ่อก็ให้เก้าสองห้าหกสองสามตัวเด่นพ่อก็ให้แปดสองสองแปดเนาะค่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมาเลขพอเรียนเพิ่นก็ได้
แปดหนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแต่พอเรียนบ่มักเด้อค่ะหนึ่งแปดเพิ่นซื้อแปดหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง คำนวณล่างมาก็ได้สิบแต่ว่าบ่ซื้อคือกันว่าบ่มัก บ่เคยออกว่าซั่น
แล้วมันบ่ออกสิบเนาะ
เพิ่นก็เลยบ่ถูกเพราะว่าเพิ่นบ่มักเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ งวดนี้อย่าพลาดเด็ดขาดเด้อค่ะ
นี่ ตัวหนักมัน
ตัวมักสองสามบ่แม่ เอาขีดให้แหน่แม่
นะ
ใช่สิ
ขีดถูกให้แหน่
เครื่องหมายถูกเนาะ
จ้ะ
โอ้สาธุนี่แม่เข้าในแม่งวดนี้ จ
สองัสามนำเด้อค่ะ
ง
โอ้ยปิวเนาะ
ๆจังๆเด้องวดนี้
สองสามนำเนาะค่ะ
เอาเขียนเอา
เพิ่มเติม โอเคค่ะแม่
กลับเอา
ค่ะ กลับเอาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เลขพ่อเรียนก็บ่หลายตัวเนาะค่ะ
คืองวดเบิ่งอัน
เลือกซื้อเลือกชมเลือกพิจารณาไปเสี่ยงซื้อ
สามศูนย์ศูนย์สาม
สลากกินแบ่งรัฐบาลนำกันเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อเรียนหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางตัวเลข
ฮัลโหล โอ้บ่เป็นตาสิแตกดอกตุนี่หกเจ็ดเจ้าก็บ่แม่นสิบหกของไอ้
ไปเสี่ยงซื้อ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อที่ให้แนวทาง
ผู้ใดอั่นบอกมาเขียน
อันสิบหกของพ่อใหญ่ปีก็บ่แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องด้วยเด้อค่ะ จะได้มีกำลังแรงใจในไปหาตัวเลข
มันสิเป็นสี่สองสองสี่
หวยคำนวณเลขดังๆ
สองสามไปจั่งซั้น
มาให้พ่อแม่พี่น้องแฟนช่องเฟื่องฟ้าพารวยได้
คิดว่าเพราะว่ามีเด็กน้อยทอลูกของอีแหม่มน่ะ ได้ห้าหกปีนั่น
ไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนำกันเนาะค่ะงวดนี้ก็ขอให้ทุกคนรวยรวยๆหมานๆมีโชคมีลาภ
ข้อยจูงแล่นเข้าในป่า ฮะ
ต้อนรับสงกรานต์เด้อค่ะ
บ่ ข้อยเสี่ยงเบิ่งส่ำนี้
ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามารับชมขอบคุณค่ะ
เสี่ยงเบิ่งหยังมัน